ป๊าด ถั่วงอกคืองามแท้ว่า ทำอะไรกินดีวันนี้พ่อใหญ่เรา เอานั่นข้างๆ เฮาขายฮอดกะทิสด มีฮอดแบบขูดพุ้นเด้ แตงกวาญี่ปุ่นก็เป็นตาแซ่บ เดี๋ยวเด้อ ข่อยคิดแป๊บว่าสิเฮ็ดหยังกิน อ๋อ นึกออกแล้ว ไปแช่เส้นหมี่จีนกันเลย ก่อนอื่นก็เจียวกระเทียมให้หอม สุกเหลืองดีแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ ตั้งกระทะใหม่แล้วใส่หัวกะทิลงไปก่อน กะทิฮ้อนแตกมันแล้วเฮาจั่งมาโคเร อื้อหือ กิ๊บเก๋ พริกแกงเผ็ดตามลงไป สรุปเธอสิเฮ็ดอะไร ทำไมเธอถึงบ่บอกฉัน พ่อใหญ่ว่า เอ้า ข่อยบ่ทันได้บอกติว่าข่อยสิเฮ็ดหมี่กะทิ มันเป็นจั่งใดล่ะหมี่กะทิ มันเป็นจั่งซี้ล่ะ อย่าฟ้าวสอ ขอเอาหมูสับลงไปก่อนได้บ่ พ่อใหญ่เอ้ย โคเรโคเรจนหมูสับสุกแล้วก็ตามด้วยหางกะทิ เอาน้ำล้างกล่องมันพร้อม เสียดาย 100 นาทีผ่านไปหม้อก็เดือดบุบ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  ปรุงเลยเด้อจ้า บัดทีนี้ น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก ปรุงเอาตามรสชาติเจ้าของเลยเด้อ น้ำปลา เต้าเจี้ยว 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 คือสิลงยากแท้ล่ะ โคเรโคเรสักพัก แล้วก็ลืมใส่เกลือ เหยาะเกลือไปด้วยนิดนึง แล้วก็ตามด้วยถั่วป่นจ้า ถั่วลิสงป่น ผู้ใดเคยกินหมี่กะทิแน่ ฮึ รสชาติมันสิเป็นแนวใด เปรี้ยวหวานเค็มบ่ สามรสกลมกล่อมแม่นบ่หมู่เจ้าว่า มันต้องมันๆ แน่เลย เบิ่งจากถั่วลิสงกับกะทิแล้ว ว้าย มันยังขาดหวาน ขอเติมน้ำตาลลงไปอีกจ้า หวานมันเค็มติดเปรี้ยว โอ้ จักสิกินรสชาติใดแซ่บแฮง ขั้นตอนสุดท้ายก็มาลวกเส้นหมี่ โอ้ย ง่ายบ่ล่ะหมู่เจ้าว่า นี่แหละจ้า น้ำซอสหมี่กะทิ ขยับออกไปแน่ติ ฉันสิโชว์ผักสด เป็นตาแซ่บบ่ กระเทียมที่เจียวไว้ก็เอามาสาวใส่เส้นหมี่เลยจ้า เพื่อความหอมกรุบกรอบ บ่ให้มันติดกัน ที่จริงเส้นหมี่อันนี้บ่ติดกันจ้า บ่คือเส้นหมี่ไทย ยับหนีแม่พ่อใหญ่ ข่อยสิเสิร์ฟให้กิน อันเมื่อกี้จานของพ่อใหญ่ ส่วนอันนี้จานของข่อย
มากินหมี่กะทิ
เป็นไง แซ่บบ่ How this taste you like ไหม
Yes.
ฮะ โอเคเหรอ No, if you like จริงๆ you tell you like. If don't like, tell me next time I not do. พ่อใหญ่กินไป ข่อยก็ลุ้นไปว่าลาวสิมักบ่ อ่ะ โอเคเหรอ
Like ขนมจีน only.
Like ขนมจีน but different a bit.
No more dry, huh?
สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มากินหมี่กะทินำกันมื้อนี้ ลองเฮ็ดหมี่กะทิให้พ่อใหญ่กิน มาจ้า มาลองกินเลย พริกมันจะเผ็ดแท้ พ่อใหญ่กินแบบคน ข่อยบ่คน
Different. Not good.
มันจะออกสามรส เปรี้ยว เค็ม หวาน ขอ taste ใช่ไหม
Sweet. Spicy?
No spicy. ใช่
No.
ไม่ sweet, ไม่ sweet. ไม่ spicy.